ตาเขาตาเรา เพื่อนของผมคนหนึ่งชื่ออนุชา ด้วยความสนิทสนมพวกเราเรียกมันง่ายๆว่าไอ้นุ พอเรียนจบไอ้นุมันก็ได้ไปทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารส่งออกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีโรงฆ่าสัตว์อยู่ในนิคมนั้นด้วย เพื่อนผมเป็นหัวหน้าวิศวกรฝ่ายควบคุมเครื่องจักร มันทำหน้าที่นั้นมาร่วมสิบปี เรียกได้ว่ามันเชี่ยวชาญแบบแทบจะคุยกับเครื่องจักรกลรู้เรื่อง วันหนึ่งแฟนของไอ้นุที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวเร็วๆนี้ ซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกับมันนั่นแหละ เดินเข้ามาหามาคุยธุระกับมันที่บริเวณเครื่องจักร โครม เสียงดังสนั่นไปทั่ว อยู่ดีๆ อุปกรณ์เครื่องจักรที่ไอ้นุคุมอยู่ ชิ้นส่วนต่างๆก็เกิดหลุดกระจายกระเด็นออกมาเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกันนั้นแฟนของเขาก็ล้มลงอยู่กับพื้น ท่ามกลางชิ้นส่วนต่างๆที่รายล้อม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้นุตะโกนร้องสุดเสียง ด้วยอารมณ์ที่ช็อกและตกใจ กลัวสุดขีดกับภาพที่อยู่ตรงหน้า นั่นคือภาพของแฟนสาวที่ถูกท่อนเหล็กทิ่มทะลุเข้าไปในดวงตาข้างขวา ผ่านการรักษาและการพักฟื้นไปได้แรมเดือน ข่าวร้ายของไอ้นุก็คือ แฟนสาวของมันต้องเสียตาข้างขวาไปตลอดชีวิต นี่คงเป็นกรรมของอ้อสินะ แฟนสาวเปรยขึ้น ระหว่างนั่งรถเดินทางออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน และเธอก็เล่าให้ไอ้นุฟังถึงช่วงชีวิตวัยหนึ่ง ตอนที่อยู่เพชรบุรี ก่อนที่จะย้ายเข้ามาใช้ชีวิตในอยุธยา ตอนนั้นอ้ออายุประมาณเจ็ดขวบ บ้านอ้อไม่ได้ร่ำรวยอะไรจึงต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน อะไรที่พอจะทำก็ทำหมด ช่วงฤดูน้ำหลากในปีนั้นมี
มีปลามากจนผู้คนต้องหันมาจับปลาขาย เพราะทำให้หาเงินพิเศษได้ดี อ้อเองก็เป็นหนึ่งในนั้น วันๆหนึ่งรายได้ไม่เลวเชียวแหละ แต่ตอนนั้นเด็กวัยเจ็ดถึงแปดขวบก็ยังเป็นเด็กซนๆที่ทำอะไรไม่ค่อยคิด หลายครั้งที่อ้อจับปลาได้ อ้อก็เอากิ่งไม้แถวนั้นแหย่ๆทิ่มๆที่ตัวปลาบ้าง ทิ่มไปที่ตาปลาบ้าง ทิ่มลงไปทั้งๆที่ปลามันยังเป็นๆอยู่ แล้วอ้อก็นั่งมองดูปลาดิ้นไปดิ้นมาด้วยความชอบใจ นั่นละมั้งพี่นุ บาปกรรมที่อ้อทำไว้กับปลา ถึงจะนานเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว กรรมก็ยังตามมาทัน เธอได้แต่พูดอย่างเสียใจและก้มหน้ารับกรรมที่เคยก่อ ถึงตอนนี้ไอ้นุก็ยังดูแลอ้อเป็นอย่างดี พร้อมกับหมั่นพาแฟนไปทำบุญอยู่เนืองๆ อีกทั้งมันยังบอกอีกว่า ตอนนี้แฟนของมันเลิกกินปลาไปแล้ว มันก็ได้แต่หวังว่าแฟนของมันจะไม่พบเจอกับวิบากกรรมอะไรแบบนี้อีก เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลย นอกเสียจากได้แต่สงสารและเห็นใจเธอ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนผมได้จากอุบัติเหตุกับแฟนมันครั้งนี้คือ ไอ้นุมันเริ่มเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม และลาออกจากงานที่กำลังก้าวหน้า และมีผลตอบแทนสูงมาก เพราะมันคิดว่าแม้งานในหน้าที่นั้นจะไม่ได้ลงมือฆ่าสัตว์โดยตรง แต่อย่างไรก็ดี งานของมันก็มีส่วน และมันก็ต้องอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวพันกัน จนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการลงมืออยู่ดีนั่นแหละ ส่วนตาขวาของอ้อแฟนของมันนั้น บอดสนิทไปชั่วชีวิต